มีครับ นี่นะ3 2ตัวครับผมตัวใหญ่ๆเลย โอ้โห อันแรก ได้ไหมจะได้ไหม จะได้หรือไม่ มีไหม เงียบเงียบละจ้ะไอ้หนู เอ้ามีครับผม ข้าวตัวเดียว ตัวเดียวครับผม เนี่ย โอ้ยตัวใหญ่อยู่ เฮ้ยแต่ตัวใหญ่มันไม่เข้ามันตัวใหญ่นั่งตัวใหญ่ไม่เข้า มันดักไว้ได้อันนี้ เฮ้ เอาแล้วครับมาแล้วฟันถุงผมแล้ว นั่งทัวแล้ว นี่ครับ เราไปดูใหม่ต่อไปดูครับ อันแรก ไฟเปิดไฟแซ่เลยโอ้ยมี โอ้ยใหญ่ไหม ใหญ่ไหม โอเคไหมโอเค3 2ตัวครับผมตัวใหญ่ๆเลย โอ้โห พี่น้องของตัวใหญ่ๆครับผมดูดิ โอ้ย สะใจเลย โอ้โห นี่ ตัวครับ โอเคเลยเข้าอย่างนี้สะใจหน่อย <laughs> 2ตัวแล้วครับ หมายนี้3แล้ววันนี้ครับได้3แล้ว วันนี้ได้3ตัวแล้ว เดี๋ยวไปนับกันที่รถเดี๋ยวฟ้าตอนใส่ ทีแรกมันผมมาเคยใส่รอบแล้วนี่แหละ น้ำมันเต็มครอบไปเลย นี่มันเริ่มจะใส่ง่ายหน่อยมันเป็นแบบ อย่างนี้แล้วไงมีที่วางแล้ว วันนั้นต้องโกยดินตรงนี้แล้วดักเนี่ยโกยดินมาวาง นี่โอ้ตัวเงินตัวทองมาวะ โอ้มีครับมี เอาเลย มีครับ นี่นะ ตัวเนี้ย เอาครับ มีจ้ะ โอ้โหสวย โอ้ตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่มากบอกเลยตัวนี้ โอ้โห นี่มันกบตัวทำไมได้นี่ โอ้โห โอ้โห ตัวเดียวครับเดี๋ยวจะไปดูไม่ครึ่งโลเลยครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห นึกว่าเสี่ยงอันนี้ตัวเงินตัวทองเมื่อกี้นี่ โอ้ กบ ฟังก่อนเดี๋ยวมาเอานะ นี่ อย่างใหญ่ นี่สิเรียกว่ากบกบ โอ้โหแม่นแล้วครับงูครับพี่น้อง ต้องไฟไปเจอแล้ว โอ้โห ผมเสียเลยครับผม โอ้โหงูจริงด้วย นะครับ นี่งูจริงด้วยครับโอ้ย ห่าเอ้ย เลิกเลยงูดิ น้อง โอ้โห ลูกปลา3ตัวกินหมดเลยตัวใหญ่ เขาจะไปดูนู้นวะเสียลมเลย <laughs> จากแย่งเลยไม่ใช่งูนั่นนะครับ หรือว่างูในไอ้ป้องกันนวล ไอ้ปลากัดตุ๊ดต้อยอะ ไม่ใช่ครับงูนี้ งูกินปลาอยากแย่งเลย นี่ครับอันสุดท้ายครับนี่ อันสุดท้ายอยู่ตรงนี้ ไปดูกัน เจ้าของน้ำน่าจะมาครับผมติดไหม เงียบเว้ย โอ้โหไม่มีโอ้ยมีครับผม โอ้ย2ตัวแล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วย3ตัว4ตัวครับผม นี่4ตัว โอ้ ว้าว โอ้โห แจ๋วเลยโอ้ ตัววะเนี่ย ไอตัวอยู่ครับผม ครับเดี๋ยวเราไปใส่สะโพกกันดีกว่าเจ้าของนามาแล้ว <laughs> เจ้าของบ่อหรือเปล่าไม่รู้ครับ ครับผมไปดูตอนใส่ ไปครับดูผลงาน ตรงแรกผมว่าใหญ่แล้วนะ นั่นแน่ ไม่ครับผม กบยักษ์ สองตัวนี้ก็คือว่าคุ้มแล้วผมอะ สามตัวแล้ว โอ้ย อุ้ยที่มือ สามตัวแล้ว สี่ เออ โอ้ ตามกันมาเลย โอ้ โอ้ เฮ้ยชิบหายแล้วไง
โดนไปแล้ว ไม่เอาพี่น้ำใส่ท้อง
ไม่ใช่ใกล้ๆน้ำอด อย่างได้ครับท่านผู้ชม <laughs> ตามมาแล้ว <laughs> โอ้ ขึ้นคอนนา
แต่นี้เดี๋ยวเอาไปไหนนะไปพาย
มันก็กินน้อยขายด้วย ถ้าเยอะงี้ก็ขาย แล้วก็เก็บไปกินหน่อย ก็คงจะกลับไปบ้านนะแล้วก็ ให้แม่ทอดผัดกะเพราให้ ชุดหนึ่ง แหมตัวใหญ่หลุดน้ำโห วิ่งกวด
ขายโลเท่าไหร่นะ
ส่ง150ครับผม
ร้อย
150
150
150
150 ตักเลย ถ้าไม้ตัก
จะออกนาก็ลุ้นกับผมเมื่อกี้นี้ได้ป่ะหลุดตัวหลุดเมื่อกี้นี้
น้อยไม่ได้
หน่อยนึง ท่านผู้ชม เอาเรื่องแล้วครับผมนี่ดูดิ ตัวมันใหญ่ครับผม นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวสุดท้ายตัวพีคตัวนี้บอกเลย นี่ครับ นี่ครับตัวเดียวดูนั่ง นี่ครับเห็นไหมผมให้ดูใกล้ นี่ครับเดี๋ยวจะหยิบให้ดูโอ้มันใหญ่ขนาดไหน โอ้ใหญ่มากบอกเลยตั้งแต่ได้มา มาเร็ว โอ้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  โอ้โอ้โอ้ออกมาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว นี่ครับผมผู้ชม โอ้ย ดูมือครับ เดี๋ยวมือ ดูครับนี่ โอ้ อันต้องมีครึ่งโลตัวนี้ ยังใหญ่ โอ้โห อยู่ได้ไงป้าครับดูตัวจี
โอ้ลง
โอ้อยู่มาได้ไงเนี่ย โอ้โห กลัวจะหลุดใจจะขาดเลยเห็นนี่แรกได้ มันเคยผมเคยได้อย่างเงี้ยมันกระทุ้งแตกเลย เรียบร้อย เข้าจนได้ เห็นมันนั่งอยู่คืนนั้นมันไม่เข้าตอนหมดแล้วหมดได้ก็ไม่เข้า โอ้โห โลคว้าแล้ว อ่ะสวยงามครับ ครับสำหรับผลงานผมก็ได้วันนี้ก็ได้ อุ้ย ล้มกล้อง เฮ้ยเกือบไป เนี่ย ตัวนี้ใหญ่หมดเลยครับผม ตัวนี้ใหญ่สุด ก็มีครึ่งโลเนี่ย กี่ตัวเนี่ย ตัวไม่รู้ครับผม 1 2 3 4 5 6 4 5 3 5แล้ว 6 7 8 ตัวโห8 ตัวตัวใหญ่ๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกอล์ฟดับเพลิงเข้าทุ่งด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมครับไปครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันครับ เจอกันว่าทำคลิปอะไรต่อครับ